ครับผมมื้อนี้ก็สิ ชวนเด็กน้อยไปหามิมครับผม มิมก็คือไอ้ เผิ่งนี่แหละครับเผิ่งแต่ว่ามันสีตัวน้อยกว่ามิมนะครับมั้งอ่ะ ไม่แน่ใจแต่ว่า เด็กน้อยเขาชอบครับผมมาส่วน หน้าเข้าไปหามิมก็เลยจัดให้ครับผมตามเด็กน้อยไปเลยฮะบ่ฮู้ว่าเขาจะว่าไปหาอยู่ไส ไปเรื่อยครับ แต่ตอนนี้ก็ลงมาทงแล้วอยากสิได้บ่ครับ ผมก็ยังบ่แน่ใจว่ามีมันเป็นแบบไหนมันคล้ายๆกับเผิ่งบ่ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับว่ามันสิอยู่ไสเป็นจั่งใด คลิปนี้ก็คือคลิปการเอามิมครับผมในช่วงออกพรรษาครับผมว่างๆครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วทำภารกิจในสวนเสร็จแล้วก็เลยมา ทำการ หาแนวแบบนันทนาการนิดหน่อยครับผมหาแนวสนุกสนุกแล้วก็ได้ถ่ายคลิป วิถีชีวิต ของ เด็กน้อยของอีสานให้เบิ่งครับผม อาจจะไม่ได้เดินทางเอานะฮะ มื้อนี้พัฒนานิดหน่อยผมขี่มอไซค์อย่างเดียวเลย <laughs> ไป <laughs> โอ้โหนี่ ทางนี้ก็คือไอ้ ก่อนหน้านี้ก็เคยมาแล้วครับ ไอ้ทางที่แบบพามา เอามาเบิ่งวิธีของน้ำครับผมเคยมาถ่ายให้ครับพี่น้องนายจำทางอะไรเนาะถ้า ไอ้พี่น้องท่านใดที่ติดตามก็สิเคยเห็นนะครับ แล้วขี่ตามไปเลยครับ ม่วนๆครับผม อยู่ไสเห็นบ่มิมอยู่ไสอ่ะ บ่พอมิมเลย <laughs> พอแต่แมงมี โอ้ยเฮ้ยเขาพวกนี้เกี่ยวอ๋อบ่ได้เฮ็ด อันนี้หอนหมองนาแซง สถานที่แห่งนี้คือที่เล่นของผมตั้งแต่เด็ก เอ้ยหม่องนี้ละตะกี้ไอายมาเล่นอยู่นี่แหละแต่น้อยๆไอายมาเล่นดึกอันขี้เพิงอยู่นี่แหละม่วนม่วนตะกี้ ตอนไอายเป็นเด็กน้อยซ้ำไม่เขินสันน้องแต้ม
ไม่เข้าไปครับ
ตะกี้พวกไอายหมุนเข้าไปเรียนนี่ตลอดได้นี่
มื้อนั้นเขามาแล้วครับเทื่อนึงเจองูครับ
เออ งูนี่นี่
มันงูอยู่ต้นน่ะ
แต่น้อยไอายหมุนเขามาเล่นนี่แหละหมุนเขามาพากันเอาตำบักหุ่งมากินนี่แหละห้างเทื่อกับมาลอยอันขี่ซะนี่
เนี่ย
<laughs> ตะกี้มันหกกันนี่
พวกจำก็มาเอามีมอยู่นี่ตะกี้
บ่
ขึ้นระวังกับแกเด้อ
ตะกี้ยางมาห้างหิวน้ำ น้ำก็บ่ได้พกตะกี้
นี่วะ
ห้างมิมยังมาอยู่อ่อน มิมก็คืออันห้างเพิงนี่บอกเรื่องใด
บ่ห้างมิมมันจะน้อยก็ผึ่งมันจะใหญ่
โอ้อันเป็นเหลืองๆอันเหลืองๆอยู่ในหูหันบ่
บ่อันนั้นผึ่งโพง
บ่
บ่
แม่น
นี่มันสิเป็นหัวน้ำหวานติดกันอยู่กับงาใหม่มันในห้างสีหยดมากคือผึ่งแต่หัวน้ำหวานสีเทิง
อ๋อ
แม่นหัวน้ำหวานจะเป็นวงกลมทั้งเครื่องแล้วก็จะมีห้างหย่อยลงมา
แซ่บบ่
แซ่บ น้ำผึ้งหวาน
มันอยู่น้ำก่อไฟสิเห็นบ่
แม่น
แม่นเดี๋ยวนี้ฝนตกมันสิเริ่มเผาของไฟ
แสดงว่าอยู่นั่นก็มีต้องใส่มันมีก่อไฟหลายอยู่
แม่น
ต้องไปเบิ่ง
ทั้งไต่เลย
มองนี่
ไปแล้วยังแต่หน้าปลาค่อย
เห็นบ่อันแล้วหน้าปลาค่อยเห็นแล้ว <laughs> ปลาค่อย ไปต่อไปต่อ วัยรุ่นขยี้ใบ และนารีขยี้ใจ วัยรุ่นดูใบ ดูทีไร ดูไข่ทุกทีโอ้โห น้ำเหือดแห้งครับ น้องแต้มเกี้ยวเขาแล้วบ่ เรียบร้อยแล้วไอ้แป๊บแล้วแล้วบ่
แค่เที่ยวแล้วครับ
น้าแซงมันหิงมนะแม่
แม่นครับ
บ่ นี่ หน้าป่าค่อย มันขึ้นฝนตกแห้งแห้ง พอแต่เศร้าวังเศร้าหน้ามาหงเลยพอดีบ่ได้นั่นกลัวยาครับ อ้าวมีทางอยู่ทุกหม่องครับ ทั้งฝนทั้งฟ้ามาขึ้นในห้องอยู่เข้ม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 อยู่ บ่ได้ไปไต่กบไต่เขียดที่เพิ่นครับบ่กล้าครับย่าน บ่ได้เฮ็ดโดดแล้วเลยบ่กล้าบ่เก่งคือตะกี้เอ้ยตะกี้ก็บ่เก่งนะครับ นี่
นี่ละไอ้เมือนพวกจะมาเอาอยู่นี่ละมาเทือแรกได้ห้างหนึ่งห้างโขดใหญ่มาเทือที่สองได้ห้างโขดใหญ่ทำ
บ่ จัดไป
แต่มือนั้นมาหารกันในแปะ
กันเลย
8 คนไม่8 ตัว <laughs>
ได้กี่พวกจะมามีดูกว่าไพ่เลยได้ดิมีกูหมองเลย แต่มา ย่างไปกอไผ่ได้เจอกอไผ่น่ะ
แสดงว่ามื้อนี้เฮาก็ต้อง มาแหละเนาะ นี่
กูขังลงไปเบิ้งลงไป
<laughs>
โอ้เสียดายมือ
อุ้ยเจอแล้วห้างหนึ่ง
โอ้
มิมห้างหนึ่งห้างหนึ่ง
ไหนน้องแต้มเป็นไง
มันอยู่ข้างในหรอกนี่มาดูอู้ห้างคุณไงนะครับ นี่ไอ้มาเบิ่งพี่ค่อยเห็น
โอ้มันมาตอดบ่
ตอดไอ้จะบอก เขาต้องบอกต่อย
คุณนะครับเห็นบ่พี่น้อง เห็น โอ้แต่ว่ามันเอาไปเห็นไกลๆบ่ได้มันหกครับนะ
เป็นคนเห็นก่อนแหละคนเห็นตอนแรกเลย
พอดีดวงพร้อมกันแล้ว
เออแล้ว
สังเกตว่าครับคุณนะอุยุอีอยู่
เห็น เห็นเราได้รอบนึงกำลังไปกี่ทวงนึกว่ามันโมเมนก็เลยเบิ่งแล้วก็มิมมิมมิมเลยคือกันมิม
ที่ใส่สูตรจังได๋อั่นบัดนี้
ใส่ครีมตัดออก
แต้ม
ครีมมาถางปลา
เอากาแฟดิ
ครีมใหญ่มาถางปลา
ต่อเด้อ
มีแนวจูดอยู่บ่
นี่เอาแต้มทูบไปจัดการ
บัดนี้เอาใส่สูตรใดถาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องผมก็บ่เคยเฮ็ด สองเกอเจอหมีพระศิวะเฮ็ดครับผม เขาคือนายพรานแต้มและนายพรานโคร
นี่ใหม่วะ
อยู่เลิกเลิกเนาะเอาเข้าแปลงใด
ต้องเอาใหม่ได้
เนาะ
แล้วมาหาใหม่กินกัน เคลียร์เลยว่าได้เคลียร์ถึงหน้าห้องมัน
ไอ้ว่ามันสิมีคนเห็นอยู่คือกันแต่เขาเอาบ่ได้ฮึมันไม่ไผเห็นก็ได้เนาะ
อุ้ยใครเห็นอะไร ถ้ามีคนเห็นมันจะมีห้อยออกแล้ว
ใส่ไฟล่มนำบ่
เอาควันใส่ก่อน
ใส่ไฟใส่ถูกน้ำมันคอยที่ได้กินมันเมาควน มันจะบ่ทำลายเฮา
ไอ้เข้าใจอยู่ว่าตอนที่เฮาล่มเสร็จแล้วว่ามันสิหนีเบิดแต่บ่เข้าใจว่าเฮาสิเอาหยังจกเข้าไปเอามัน
นี่ได้
มือนี่แล้ว
<laughs> อ๋อ
มือนั่นแหละ
โอ้
ทางป่าเข้าไปนี่เลิกๆเลย แล้วก็ว่าพ่อมือโจกเขาได้ก็โจกลวงเลย
โอ้ น้ำหวานงาม
ได้แล้วสิเอาไปหยังไปเฮ็ดหยังกินซื่อๆนี่บ่
ห้าวลูกมันไปหนึ่งห้าวน้ำหวานมันไป
ผสมเหล้า
โอ้แม่น
ผสมเหล้าเป็นยาเด้เพิ่นว่าผู้เฒ่า
เราก็เป็นอยู่ มันเป็นมิมมันเป็นพึ่งเดือน5
ตอนนี้เฮ้ยตอนนี้มันเดือน4เด้
เดือน5แล้วเลยสินแล้ว
แม่นบ่
โอ้ยมึงจะสั่นแหม่ ดิกเลยไอ้
เขาบอกว่าน้ำผึ้งเดือน5จะหวานเหมือนกับผู้สาวไมเคิล เอียงก่อนนอนผู้สาวไมเคิลนั่น
โอ้ย
เอียนปิกปิก
วิกวิกเป็นกระเทย
ของเลย นี่มึงดูห้างดูก่อน ว่าจะถูกจะเฮียเด้อวะ
มาจัดการเฮีย
จะเฮียเด้อตายแล้ว เขาแล้ว
โอ้น้ำหวานงามครับ
งานนี้ให้เด็กหน่อยโซ่ฝีมือครับผู้ใหญ่เฮ็ดบ่เป็นครับผู้ใหญ่ทายอย่างเดียว
โอ้ยหั่ง ตอนนี้อยากเห็นน้ำหวาน
ควันเอียงมันคือหน่อยแท้
มันเป็นควนทั่วไปควนดูมันหน่อยจังสิล่ะ
พึ่งมิมใส่ควนหน่อยๆก็ได้
บ่
บัท่ามิมโยกสีง่ายๆนี่ใส่กากบักพร้าวเลย
รังแก รังแก
ควันสั่นนั้นก็หนีบ่
นี่
รังแก
โอเคเอาได้
อู้น้ำหวานปิดตา
มันพี่ตาย
น้ำหวานปิดตาแล้ว
ท้าเบิ้งเอาออกมาให้ชัดเจนครับ ท่านผู้ชม
เอาแต้ม
เนี่ย ถูกผิวได้
ลมควันครับหลังจากนี้ไปก็ จะลมควันครับ กินถูกมาแล้วฮะ อ๋อคือมิมมันสิตกหน่อยๆก็ผึ่งนี่ตอนนี้เนาะ
ผึ่งมันจะเป็นตัวใหญ่บัดถ้ามีมล่องออกมองกระดาจะมีผึ่งผสมน้ำแล้วก็จะทำลายเฮาได้
ถ้าเป็นผึ่งหลวงนี่บ่กล้าเข้าใกล้เลยครับมิมมันบ่
ผึ่งหลวงนี่บ่ต้องใส่ทูบใส่ครบอย่างเดียว
ใส่ถูกเว้ย
ใส่ทูบแทบที่แล้วนี้บ่ทันครับ
ใส่ถูกเดี๋ยวนอนโรงพยาบาล
มิมนี่ดีเนาะมิม
ออกดู
โอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อน ทูบดาดกันตรงไหนเนาะเนาะ
โอ้ยห้างแกเลยอ่ะห้างเหลือง
แล้วสิซูมให้เบิ่งไกลๆแต่ว่ามันสิเห็นบ่ครับ
พอแล้วตามพอแล้ว
ตอนนี้มันกำลังทยอยออกอยู่ฮะ
บ่เป็นหยังพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
พอแล้วแต่บ่เป็นหยัง
จะดึงกูไว้แม่น้ำก็ได้
มันดับแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ถ้าเบิ่งห้างมันซื่อ
เบิ่งห้าง ลนเพราะมันเมาควันแล้วก็ หนีบเลย
บ่ได้เอาอันบ่
เอา
เอาจังไดมันคือในเมาอยู่
มันเมาแล้วโอ้ยเกิด
อ๋อ เขาขี่เขาไปไกลๆห้างมันก่อนเขาค่อยจูดล่น
อันนี้เขาเบิ่งน้ำหวานมันว่ามันมีบ่
แล้วสภาพเป็นจั่งใด
สุดยอดน้ำหวานปิดตา
นี่ เพิ่นว่าผึ้งเดือน5นี่ของแท้อยู่แล้วแม่นบ่
แน่นอน
เป็นผึ้งพวกนี้เป็นผึ้งดอกบักม่วง
ดอกมัสดอก
ดอกบักม่วงดอกงิ้ว
มัสดอก
ดอกจานน้ำบ่หนึ่ง
ดอกมีหอดดอกบักลำไยหอดดอกบักขาม
โอ้โหศูนย์รวมความหวานเลยตอนนี้เนาะ
อันนั้นก็มีได้ต้นยังก่อนต้นหญ้าเดียวเป็นดอกยังน่ะ
ตะกี้ ตะกี้แปลวของแม่ซ้ำ ตะกี้แปลวของแม่ซ้ำดอกอัน
ดอกสะแบง
เดี๋ยวบ่
ดอกอันดอกลำไยหวานหวาน
นี่ ซูม
ไปหาทางข้างหน้าต่อบ่
หาซูมเข้าไปไม่เจอครับมันอยู่
ลึก
ลึกลึกฝ่าเหว ว้ายมันมีออกมาอยู่ นิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆ
เอาเลื่อยไหมเนี่ย
เอาเรือไปเห็นยังไปตัดป่ะ มันลึกฝ่าเหวครับ
ผู้ดีดึกมากวะ
<laughs>
เออ กดขอปุ่มนั่น
กดบ่เขาวะ
กดปุ่มแล้วก็ เอา ตัวเลื่อยซุบใส่ เออ
อุ้ยเริ่มใกล้แล้วครับ ไอ้คนอ่ะ
เอาแต้มเขี่ยอันข้างล่าง
ทำได้ดีมากเลยอันนี้จะได้
เอาลงไป
เดี๋ยวฝากก่อนคือเอานี้ก่อน
ไก่ความเป็นจริงติ
เนี่ยมันดีได้ด้วย
กันไก่ไอ้นึกว่าเอากันไก่ขาวอยู่อันพุ่นเนาะไม่ขึ้นไก่ขาวตัวคมๆคืออะไรกับคมกันบ่
อันนั้นบ่ได้
บ่
อันนั้นหักแล้ว
บ้าหักจังได๋เอ้ยอันนี้มันไม่เคยไปเห็นมาได้ไสนี่
ของแม่มุ้ย
กันตัวไอ้หาอยู่มันไปไสวะ
เรียบร้อยไอ้ปักตีนแล้ว ปักตีนแล้ว
เจ็บบ่
ปักตีนแล้ว
เจ็บบ่ คมกริบ
คมกริบไม่มีพลาด โดนไป หลายหอยเลย โดนไปนายห้อยเลย
<laughs> เสียออกกวางซ้ำเด้กะว่าเขาไปได้พุ่นบ่
ทูบติดเอง
บ่ เอาออกกวางซ้ำเด้กะว่าเขาไปได้เล่นบ่
กะว่าเอามือเขาไปตัดได้เพราะเอาห้างมีออกมาได้
เดี๋ยวมาเอาห้างมีออกมาแล้วน้ำมันสิบ่
แบง มีห้างดีออกมาสวยๆ
ที่มีนั่งฝน2 ชั่วโมง
เห็นยังไง
ตั้งไว้แล้ว ตาตัวบัน ไม่สร้างคือตาตัวบัน อันนี้ไม่ใช่ไอ้ตัด
ออกให้ขึ้นออกกัน
มา
เขี่ยมันเป็นหู
ล้นควนก่อนหน่อยล้นควนก่อน
เอ้ยอันนั้นกับบ่มี ก็ตัวคมอยู่เว้ย
แต่พอแล้วแต่ควันน่ะ
เดี๋ยวล้นอีกก่อน
พอแล้ว
จะทำลายกันแม่นวะ
มันหน่อยพอแล้วพอแล้วเปลือง
ดับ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 
อ้าว
เดี๋ยวตัวไอ้เด้อ
บ่หาเบิ่งกัน
เนี่ยไม่อยู่นี้
หาเบิ่งลูกหาพักหน่อย
ว้าเอ้ย
ไอ้เบิ่งว่าทางนี้มันมีงาเสื่อมกับโตนี่
ขึ้นเจ้าเบื้องต้นข้างหลังเนี่ยนะ อ่ะ
บ่มีหกจังสิ
เขาเบื้องต้นไงเบื้องต้นไงป่ะ
สวัสดีทุกคน พัดเอาออกมาไม่ไอ้
ไปยัง
เฮ้ยนั่นนะ
เฮ้ยใส่
เฮ้ยอยู่พื้นน่ะ แต่มาค้นเฮ้ยออกแต่
บ่เป็นหยัง
เราเซียนก็เฮาอีก เขาจ่อเป็นซูโม่งอันนี้เราจ่อ2 วิ
แล้วไอ้ทูบกินแล้ว
พอละพอละ
พลังเนาะ
เรือจะกลางเอง
ได้ไอ้ที่เอาออกมันขาดแบบ บ่ว่ากันใส่เกือบนั่นนะว่าไหมไอ้ใส่เกือบคอมแบทมา บ่อยากเลย
มาเดี๋ยว
ไม่รู้อยากขายเกือบคอมแบทบ่
ขายไปใส่
ไอ้อยากขายบ่
ก็แต่ไอ้อยากได้ตืม
มันมีเจ้าหน้าที่นึงว่าถามผู้ข่อย ว่าขายเกือบคอมแบทผู้ข่อยให้เพิ่นเนี่ยแล้วผู้ข่อยบ่ขายแล้วให้ต้อง300นึง
ไอ้ซื้อมา400นึง
ป้าพ่อ
เอาบ่เอาดอกเอาอยากได้ของแท้คือของอัน ไอ้ไตเติ้ล กูละ3-4 พันมันแพงเด้
ยังบอกผู้ใดไอ้แต่เติ้ล
ไอ้นนท์เด้ ไอ้ซื้อมาของมือสองไอ้สั่งแล้วอัน TikTok 300
ของปูแจมก็มีบ่ฮู้ว่าอันนั้นซื้อมาจากไหน
พูดแต่เป็นของราชการแพง เฮ้เจาะเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ โอ้ยไม่ขึ้นเพราะมันเล่นน้ำ
มาซูมใกล้ๆหน่อยครับ
คนมาเลยครับ
ได้
เดี๋ยวผมสิไปซุ่มให้เบิ้งอีก คนหนึ่งฮะ
กลางข้าวว่า โอ้หมดแดง
คนไหนขึ้น ออกให้ซุ่มจังหวัดนะครับ ครับพี่น้อง เห็นว่า เห็นบ่ไม่เห็นในกล่องเห็นบ่
เห็นบ่ครับห้างดำๆนะเด้อครับผู้ใดบ่เคยเห็น
นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าติดตามตอนเขาดึงออกมานะฮะนะ เอาเป็นไงครับผม